ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันสามสิบห้า เมื่อเห็นความคิดที่แน่วแน่ของเย่เฉิน โจวเหลียงหยุนอดไม่ได้ที่จะต้องบอกเขาว่า นายน้อย คุณต้องไม่ทำสิ่งนี้เพื่อผู้น้อย สร้างความขัดแย้งกับตระกูลราชาย ไม่ยอมอดทนเรื่องเล็กน้อย อาจทำลายแผนการใหญ่ได้ เย่เฉินพยักหน้า พูดว่า อาโจโปรดวางใจ ตอนนี้ศัตรูอยู่ในที่แจ้ง พวกเราอยู่ในที่ลับหากต้องการทำให้ตระกูลรอชายเสื่อมเสียชื่อเสียง ให้พวกเขาร้อนรนทุรนทุราย เรื่องนี้ง่ายดายเพียงพลิกฝ่ามือ ขณะที่พูดเช่นนี้ เย่เฉินมองไปที่โจเหลียงหยุน พูดว่า อาโจ ฉันยังมีคำถามอีกเรื่อง อยากให้คุณตอบฉันตามตรง โจเหลียงหยุนพูดอย่างรวดเร็ว นายน้อยเชิญคุณถามมา เย่เฉินถามว่า ฉันยังอยากรู้ว่า พ่อของฉันได้พบกับบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าและคัมภีร์สวรรค์เก้าลึกซึ้งได้อย่างไร นอกจากนี้ พ่อของฉันเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ชิงหุ้ยได้อย่างไร โจเหลียงหยุนถอนหายใจยาวก่อนจะตอบว่า พ่อของคุณมีประสบการณ์คล้ายคลึงกับคุณ กระบวนการที่เขาได้รับบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้า เหมือนกระบวนการที่คุณได้รับคัมภีร์สวรรค์เก้าลึกซึ้งเช่นเดียวกัน เย่เฉินพลันฉุกคิดถึงเรื่องที่น้าชายใหญ่ของเขาเคยกล่าวไว้ เขาถามด้วยความประหลาดใจพ่อของฉันก็ได้รับบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าจากโบราณวัตถุเหมือนกันหรือ ใช่ โจเหลียงหยุนพยักหน้าอย่างจริงจัง เย่เฉินถามอย่างรวดเร็ว ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โจเหลียงหยุนกล่าวว่า คุณได้รับคัมภีร์สวรรค์เก้าลึกซึ้ง เพราะพ่อของคุณขอให้ฉันนำไปมอบให้คุณ แต่พ่อของคุณได้บทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้า เป็นเรื่องบังเอิญโดยสิ้นเชิง ขณะที่พูดเขาอธิบายรายละเอียดว่า ในตอนนั้นพ่อของคุณเป็นเหมือนฉัน ชอบศึกษาคัมภีร์แห่งการเปลี่ยนแปลงและสนใจโบราณวัตถุจีนทุกชนิด สมัยนั้นเขาไปที่ควีนบ่อยมาก เมื่อมาหาฉันที่ร้าน พวกเรามักจะศึกษาเกี่ยวกับโบราณวัตถุร่วมกันอยู่เสมอ ตัวฉันในครั้งนั้น ยังไม่มีความคิดกอบกู้โบราณวัตถุทางวัฒนธรรมสูญหายที่ไปอยู่ต่างประเทศกลับประเทศจีน ฉันเพียงแต่ทำธุรกิจค้าโบราณวัตถุ แต่พ่อของคุณทำเรื่องนี้มาตลอด ต่อมาฉันค่อยได้รับอิทธิพลจากเขา เริ่มทำงานร่วมกับเขา พยายามช่วยให้โบราณวัตถุอันล้ำค่าทางวัฒนธรรมของจีนกลับคืนสู่ประเทศจีน เพราะว่าพวกเรามีงานอดิเรกร่วมกัน มีความทะเยอทะยานที่เหมือนกัน พ่อของคุณและฉันจึงกลายเป็นเพื่อนสนิท ในช่วงเวลานั้น ร้านขายวัตถุโบราณของครอบครัวฉันประสบปัญหามากมายทีละแห่ง มีคนวางแผนต่อต้านจำนวนมาก ต้องขอบคุณที่ได้รับความช่วยเหลือจากพ่อของคุณ ทำให้ครอบครัวเราผ่านความยากลำบากในครั้งนั้น จึงนับว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณของครอบครัวเรา เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ โจวเหลียงหยุนทอดถอนใจคราหนึ่ง ขอรุ่นคิดถึงอดีตอยู่พักใหญ่ค่อยพูดต่ออย่างฉะฉาน วันหนึ่งเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน ที่ร้านค้าของเราในลอนดอน มีขุนนางอังกฤษคนหนึ่ง ฐานะของเขาตกต่ำลงเพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ตระกูลของเขาสะสมวัตถุโบราณจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นโบราณวัตถุจากประเทศจีน เขารู้ว่าครอบครัวของเราค่อนข้างเชี่ยวชาญเรื่องโบราณวัตถุของจีนจึงมาหาเรา หวังจะให้เรารับซื้อโบราณวัตถุทางวัฒนธรรมจีนทั้งหมดจากเขา ในตอนนั้นฉันต้องบินไปลอนดอนเป็นการเฉพาะ เพื่อเข้าร่วมการประเมินครั้งนั้น ในบ้านขุนนางนั้นมีโบราณวัตถุวัฒนธรรมจีนทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ชิ้น ในนั้นมีสิ่งของดีๆอยู่ไม่น้อย เฉพาะเครื่องลายครามชิงหัวชือจากราชวงศ์หยวนและหมิงมากกว่า สิบ ชิ้น ในนั้นมีสองชิ้นนะที่เคลือบสีสันสดใสล้ำค่ามาก นอกจากนี้ยังมีเครื่องเคลือบของเตาเผาทางการของหมิงและชิงอีกจำนวนนับไม่ถ้วน ตลาดวัตถุโบราณ เครื่องลายครามชิงหัวชือและเครื่องเคลือบสีนับเป็นของล้ำค่า มีราคาสูงมากมาโดยตลอด เตาเผาของทางการก็มีความสำคัญเช่นกัน สิ่งนี้ส่งเสริมให้โบราณวัตถุชิ้นนั้นเต็มไปด้วยคุณภาพ ราคาจึงสูงมากเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีที่เป็นของราชวงศ์ชิงอีกหลายรายการ นี่เป็นของสะสมในพระราชวังที่ได้รับการบันทึกไว้อย่างชัดเจน สิ่งของเหล่านี้ล้ำค่าและยังมีราคาสูงกว่ามาก สำหรับโบราณวัตถุทางวัฒนธรรมระดับสูงสุดจำนวนมาก แม้จะได้รับส่วนลดจากการขายรวมกันในครั้งเดียว แต่ราคาต่ำสุดที่อีกฝ่ายเสนอมาเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วก็สูงถึง สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้ว่าขนาดธุรกิจของครอบครัวเราจะค่อนข้างใหญ่ในตอนนั้น อุตสาหกรรมวัตถุโบราณต้องใช้เงินทุนจำนวนมาก แม้ว่าทรัพย์สินของครอบครัวอาจมีมูลค่า หนึ่งพัน ล้านหรือมากกว่า แต่ส่วนใหญ่มันเป็นสินค้าคงคลังในร้านค้าทั่วโลก หากต้องควักเงินสดออกมาทันที สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต้องนับว่ามีใจแต่ไร้กำลัง ยิ่งกว่านั้นในอุตสาหกรรมโบราณวัตถุ สินค้าคงคลังชนิดเดียวกันไม่อาจปล่อยขายออกเร็วเกินไป ยิ่งมีสินค้าคงคลังมากเท่าไหร่ ยิ่งต้องใจเย็นมากขึ้นเท่านั้น เพราะอุตสาหกรรมวัตถุโบราณก็เหมือนกับตลาดหุ้น กลัวการขายแบบทุบตลาดมากที่สุด ฉันซื้อเครื่องลายครามชิงหัวชื่อราชวงศ์หยวนสิบกว่าชิ้นได้ในคราวเดียว ยิ่งซื้อมากเท่าไหร่ ราคาเครื่องลายครามนั้นก็จะสูงขึ้นมากเท่านั้น แต่ฉันไม่อาจปล่อยเครื่องลายครามชิงหัวชื่อพวกนั้นออกไปได้ในคราวเดียว หากผู้สะสมเห็นว่ามีสินค้าล้นตลาด พวกเขาจะตื่นตระหนกรีบนำออกมาขายเช่นกัน เช่นนี้จะทำให้ราคาเครื่องลายครามชิงหัวชื่อราชวงศ์หยวนพังทลาย ดังนั้น แม้ตอนนั้นหากคิดเทขายสินค้าคงคลังไม่ใช่เรื่องง่าย แม้เราจะระดมทุนมาซื้อสินค้าครั้งนี้ได้ก็จริง แต่กำไรอาจหดหายจนไม่มีเหลือ เนื่องจากพฤติกรรมทุบตลาดของเราเอง นอกจากนี้ ระยะเวลาขอสินเชื่อจำนองต้องใช้เวลานานมาก ตอนนั้นเราแทบจะไม่สามารถซื้อสินค้าออเดอร์นี้ได้ ตอนนั้นฉันรู้ว่าพ่อของคุณสนใจโบราณวัตถุเช่นกัน จึงคิดจะให้เขามาเป็นหุ้นส่วน ประการแรก สามารถแก้ปัญหาเงินทุนในมือฉัน ประการที่สอง สามารถทำเงินจำนวนมากได้ด้วยกัน ตามที่ฉันประมาณการ หากนำโบราณวัตถุเหล่านี้มาจัดเข้าชุด ถ้านำมันไปที่เกาะฮ่องกง ค่อยๆทยอยเปิดประมูลไปให้นักสะสมในประเทศ ไม่มีปัญหาที่จะรับเงินคืน สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในสองปี ฉันเสนอให้พ่อของคุณและฉันลงทุนคนละครึ่ง กำไรแบ่งครึ่งตามส่วน แต่สิ่งที่พ่อของคุณต้องการ เขายินดีสมทบเงิน หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ต้องการให้ฉันแบ่งโบราณวัตถุออกเป็นสองส่วน ครึ่งของฉันสามารถจัดการเองได้เต็มที่ ครึ่งของเขาคิดจะบริจาคกลับประเทศจีนผ่านสถานทูตในสหรัฐอเมริกา ในเวลานั้น ฉันชื่นชมการตัดสินใจของเขามาก ดังนั้นเมื่อเราร่วมกันซื้อโบราณวัตถุชุดนี้ ฉันคิดว่าเมื่อลักลอบขนส่งพวกมันไปถึงนิวยอร์ก ฉันจะให้เขาได้เลือกก่อน ตามความคิดของฉันตอนนั้น ไม่ว่าพ่อของคุณจะเลือกชิ้นใด มีมูลค่ามากแค่ไหน ขอเพียงเขาเป็นคนเลือก เมื่อเขานำไปส่งคืนสถานทูต แม้ว่าสุดท้ายตระกูลโจของเราจะขาดทุน ฉันก็ยินดีจะยอมรับการตัดสินใจนี้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ โจเหลียงหยุนอดไม่ได้ที่จะทอดถอนใจ สินค้าชุดนั้น ส่วนใหญ่เป็นเครื่องกระเบื้อง พ่อของคุณและฉันช่วยกันเปิดตรวจสอบทีละชิ้น วิธีการง่ายมาก ตรวจสอบว่าตรงกับรายการ หากไม่มีปัญหาก็เปิดตรวจสอบชิ้นต่อไป ขณะที่พ่อของคุณหยิบกาน้ำชิงชื้อจากเตาเผาเย่ออกจากกล่องบรรจุภัณฑ์ กาน้ำตกลงไปที่พื้นจนแตกร้าว เป็นเช่นเดียวกับพ่อตาของคุณ พ่อของคุณรู้สึกถึงความสั่นสะเทือนในครั้งนี้อย่างชัดเจน จากนั้นเราทั้งคู่เห็นคัมภีร์โบราณขนาดเท่าฝ่ามืออยู่ข้างใน ในตอนนั้นพวกเราสองคนคิดว่านี่เป็นบันทึกช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์ที่ไม่ถูกเผยแพร่ออกมา ฉันเห็นพ่อของคุณเปิดบันทึกเล่มนั้นด้วยตาของฉันเอง ทันใดนั้น บันทึกก็สลายกลายเป็นเถ้าถ่านจางหายไป บทที่ หกพันสามสิบหก เย่เฉินได้ยินสิ่งนี้ เขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ดูเหมือนบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าและคัมภีร์สวรรค์เก้าลึกซึ้ง ตรรกะที่ซ่อนอยู่และตรรกะที่เป็นแรงกระตุ้นของทั้งสองสิ่งนี้เหมือนกัน ใช่ โจเหลียงหยุนพยักหน้า พูดว่า ในตอนนั้นฉันเพียงรู้สึกประหลาดใจนิดหน่อย แต่พ่อของคุณบอกฉันว่า เนื้อหาในบันทึกเล่มนั้นเข้าไปในสมองของเขาทั้งหมด แน่นอนว่าตอนนั้นฉันไม่เชื่อ ฉันคิดว่าพ่อของคุณล้อเล่น แต่กลับคิดไม่ถึงว่าพ่อของคุณใช้กระดาษและเครื่องเขียนในร้าน เขียนออกมาคำต่อคำ คัดลอกหนังสือเล่มนี้ออกมา เมื่อเริ่มเขียนเขาไม่อาจหยุดมือได้ ฉันเห็นว่าเรื่องนี้ผิดปกติ รีบเรียกแม่ของคุณให้มาที่ร้าน พวกเราสองคนเห็นพ่อของคุณเขียนไม่หยุด แม่ของคุณและฉันช่วยกันจัดเรียงเย็บเป็นเล่ม ใช้เวลาสองวันสองคืน เพื่อเขียนและจัดเรียงออกมาเป็นบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าเล่มหนึ่ง เย่เฉินถามอย่างรวดเร็ว อาโจ คุณได้อ่านบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าหรือไม่ มีอะไรกันแน่ที่บันทึกไว้ในนั้น โจเหลียงหยุนกล่าวว่า เนื้อหาที่บันทึกในบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าครอบคลุมเรื่องราวทุกอย่าง แต่แก่นแท้ของมันคือแผนที่ที่ต้องถอดรหัสทีละนิดจากข้อความ ในเวลานั้นพ่อแม่ของคุณหมกมุ่นศึกษาถอดรหัสบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าอย่างมาก ได้รับวาสนาจากพ่อของคุณ ทำให้ฉันได้ศึกษามันด้วย แต่ว่าฉันเกิดและเติบโตที่อเมริกา พื้นฐานภาษาจีนของฉันไม่ค่อยดีนัก ฉันพบว่าเนื้อหาในบันทึกนี้คลุมเครือและเข้าใจยากจริงๆ ในไม่ช้าฉันก็หมดความสนใจที่จะศึกษามัน ต่อมาพ่อแม่ของคุณจากสหรัฐอเมริกาเดินทางกลับประเทศจีน ว่ากันว่าพวกเขาใช้ความพยายามอย่างมาก เพื่อค้นหาสถานที่ที่กล่าวถึงในบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้า ในที่สุด หลังจากผ่านช่วงเวลาแห่งความลำบากก็สมปรารถนา พ่อของคุณได้คัมภีร์สวรรค์เก้าลึกซึ้งจากที่นั่น เย่เฉินรีบถามว่า สถานที่นั้นเรียกว่าความลับแห่งอมตะหรือไม่ ฉันไม่รู้ โจเหลียงหยุนพูดว่า พ่อของคุณไม่ได้เล่าให้ฉันฟังอย่างละเอียด เขาแค่บอกว่าฉันไม่ควรรู้เรื่องนี้มากนัก ฉันเชื่อว่าเขาไม่อยากพูดมากกว่านี้เพราะคิดแทนฉัน จึงไม่ได้ถามรายละเอียดจากเขาอีก เย่เฉินรีบถามเขาว่า อาโจ คุณมีเนื้อหาบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าหรือไม่ โจเหลียงหยุนลังเลอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นพูดอย่างจริงจัง นายน้อย พ่อของคุณทำสำเนาคัดลอกบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าที่เป็นลายมือของเขาให้ฉันเล่มหนึ่ง แม้ว่าภายหลังฉันจะไม่ได้ศึกษาอย่างละเอียด แต่ฉันยังเก็บสำเนาชุดนั้นไว้ เย่เฉินพูดอย่างตื่นเต้น เยี่ยมมาก ฉันเคยอยากศึกษาบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าเล่มนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะหาเนื้อหาหนังสือเล่มนี้ได้จากที่ไหน ในเมื่อคุณมีฉบับสำเนา ฉันอาจพบเบาะแสบางอย่างได้จากมัน โจเหลียงหยุนพูดด้วยสีหน้าสับสน แต่ว่านายน้อย ขณะที่พ่อของคุณส่งมอบแจกันอี้หูชุนผิงที่มีคัมภีร์สวรรค์เก้าลึกซึ้งให้ฉัน เขาบอกฉันว่า บทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าสำหรับเขา สำหรับแม่ของคุณ สิ่งนี้นับเป็นหายนะ สำหรับคุณครึ่งหนึ่งนับเป็นวาสนา ครึ่งหนึ่งนับเป็นความโชคร้าย เขารู้สึกเสียใจมากที่ศึกษาหนังสือเล่มนี้ และยังบอกอีกว่า หากเขาสามารถมีโอกาสเลือกอีกครั้ง เขาหวังว่าจะไม่เคยได้รับบันทึกเล่มนี้ ไม่เคยศึกษาเนื้อหาที่บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้ คุณแน่ใจหรือว่าต้องการอ่านหนังสือเล่มนี้จริงๆ เย่เฉินหัวเราะเยาะตัวเอง พูดอย่างจริงจัง อาโจ สาเหตุที่พ่อเสียใจ เพราะเดิมที่เขาเพียงเป็นคนนอก สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข แต่เพราะหนังสือเล่มนี้ เขาจึงต้องเข้ามามีส่วนร่วม ถูกดึงให้กลายเป็นคนร่วมสถานการณ์ในเกมนี้ แม้ว่าเขายังอาจมีทางเลือกในตอนนั้น แต่ฉันไม่มี ตั้งแต่ฉันเกิดมา หรือเมื่อตอนฉันอายุแปดขวบ เมื่อพ่อของฉันฉีกชะตามาให้ฉัน ฉันก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมนี้ไปแล้ว ฉันไม่มีคุณสมบัติที่จะเลือกว่าจะเข้าร่วมเกมนี้หรือไม่ ยิ่งเมื่อได้รับคัมภีร์สวรรค์เก้าลึกซึ้งฉันยิ่งหมดหนทางเลือก ในเมื่อพ่อของฉันถูกบังคับให้ตัดสินใจเลือก เขาย่อมต้องรู้ดีว่า เมื่อฉันตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ สิ่งเดียวที่ฉันทำได้คือ ต้องเอาตัวรอดในเกมนี้ให้ได้มากที่สุด ดังนั้น ตามความคิดของคุณ เมื่อเดินมาถึงจุดที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ ฉันยังคิดกลัวลังเลที่จะอ่านบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าอีกหรือไม่